ป่ะ งั้นคราวนี้เราไปที่โรงอาหารกัน พอเดินตามโถงทางเดินก็เจอเด็กนักเรียนคนหนึ่งวิ่งชน พอเด็กคนนั้นชนกอริมิก็กระเด้งลงไปล้มก้นจำเบา ส่วนฉันน่ะเหรอ สบายมาก ฝึกร่างกายมาดี โอ้โห โอ้โห แล้วฉัน ก็ยกมือกำหมัดทุบหน้าอกตัวเองด้วยความตื่นเต้น เฮ้ย เนี่ยเขากลัวแล้วเห็นไหม ตายจริงฉันละก็เผลอโอ้โหโอ้โหต่อหน้าคนอื่นจนได้ น่าอายจัง ไม่ได้นะกอริมิ ที่เนี่ยไม่ใช่ป่านะ เป็นโรงเรียน เธอจะต้องเป็นกอริลลาที่มีมารยาท อะว่าแล้วเชียว คุณกอริลลาที่เจอเมื่อเช้าสินะครับ นี่เธอเจอหลายคนจังนะ เอ๊ะ เธอเป็นใครเหรอ จำไม่ได้หรอครับ เมื่อเช้าผมชนคุณ เอ๊ะ ชนเหรอ หรือว่านี่ฉันโดนหาเรื่องอยู่ ต่อสู้เหรอ หรือว่าฉันจะต้องต่อสู้ ไม่เอานะ ฉันเป็นตัวเมียแท้ๆอะ เนี่ย เลือดในตัวมันเต้นเร่าๆหมดแล้ว กอริมิจะทำยังไง ถ้าเลือก คุยนะคะ ก็จะจบที่ ending 2 แล้วก็ถ้าเลือกไปโรงอาหาร ก็น่าจะไปสู่ที่ ending 3 นะ งั้นเราไป ending ที่2ก่อนนะคะ โอ้ ใครนี่ ขอโทษนะ ที่พูดโอ้โหโอ้โหอะไรนั้นมันน่ากลัวอะเลิกได้ไหมอะ พอเผลอโอ้โหโอ้โหไป ฉันก็โดนคนข้างๆเตือน ตายจริง ฉันนี่ละก็เผลอไปซะได้ ว่าแต่ฉันเคยเจอพวกเขาด้วยเหรอ ฮะ หรือว่านกกระเรียนในตอนนั้น นกกระเรียนตอบแทนบุญคุณนี่เอง กอเรมิประทับใจ เอ๊ะ ไม่ใช่ ผมเป็นคนครับ อ้าว ฮิวแมนเหรอ อะจะบ้าไปเมื่อเช้าเจอกันที่หน้าประตูโรงเรียน หลายชั่วโมงก่อนหน้านั้น แย่แล้วสายแล้ว กอริลลาวิ่งสับขาด้วยความเร็วระดับมัก ดังตุบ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  เราต้องจริงจังขนาดนี้เหรอ <laughs> คนที่เดินผ่านไปมาถึงกับอ้าปากหวอ <laughs> คาบขนมปังจริงด้วย ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องใช้ทางลัดแล้วล่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เวลามากินขนมปังปิ้งนะเนี่ย กอริมิไต่กำแพงบ้านคนแถวนั้น แล้วก็ โรยตัวไปที่จากกำแพงไปที่กิ่งไม้ใกล้ๆ โหนกิ่งไม้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงโรงเรียนเองแหละ ยะโฮ ว่าแล้วเชียวว่าปีนต้นไม้ไปเร็วกว่าวิ่งอีก ก็เป็นกอริลลานี่เนาะ พอกอริมิห้อยโหนตามกิ่งไม้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมองเห็นโรงเรียน ประตูโรงเรียนใกล้จะปิดแล้ว กอริมิถึงคราววิกฤต แต่กอริมิเป็นสัตว์ป่านี่นา พลังขาที่ฝึกมาจากแม่น้ำอเมซอนไม่ใช่เล่นๆหรอกนะ กอริกอริ save จ้า กอริมิพุ่งตัวเข้าไปในประตูโรงเรียนที่กำลังจะปิด นี่สินะ พลังของกอริที่แท้จริง เฮ้ ฮะ โอ้ ชนกันหน้าโรงเรียน ตายจริง พอรีบร้อนโดดข้ามรั้วโรงเรียนมา ก็ดันมาตกทับคนซะได้ เอ๊ะ กอริมิเป็นเด็กไม่ดีเลย เอ้ย เจ็บ เจ็บ ขอโทษค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า อ่ะ ครับ เอ๊ะ กอริลลา อุ เหวอ ประธานนักเรียนเจอกอริลลาทับ ทำไมกอริลลาไม่อยู่ที่โรงเรียนล่ะ โห เป็นประธานนักเรียนเหรอเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าประธานกรรมการคุมกฎอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ตอนนั้นเองระฆังเข้าเรียนก็ดังขึ้น แย่แล้ว ระฆังดังแล้ว งั้นไปนะ ขอโทษด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ประธานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ประธานนักเรียนจริงด้วยนะคะ ประธานนักเรียน หน่อย อะไรกันยายกอริลลานั่น จบการย้อนความ ผมเป็นประธานนักเรียนชื่อเรโอนครับ ชื่อหล่อเชียว คุณ ช่างเป็นคน เอ้ย ไม่สิ กอริลลาที่ราวกับพายุ หลังจากนั้นผมก็คาใจเรื่องคุณมาตลอด บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ น่ารักจังเลยอะ ไม่เป็นไรค่ะ ประธานนักเรียน ไม่นึกเลยว่าคนที่เจอกันหน้าประตูจะเป็นประธานนักเรียน กอริมิตกใจอะ กอริมิถามตัวผู้ที่ยืนข้างประธานนักเรียน ผมชื่ออิซึมิ เป็นแค่ตัวตบมุกครับ อย่าใส่ใจเลย จีบไม่ได้เหรอเนี่ย อ่ะ ค่ะ ต้องคอยตบมุกอะไรเนี่ย สังคมมนุษย์นี่ลำบากจังเลยเนาะ กอริมิไม่เห็นเข้าใจเลย คุณชื่ออะไรหรอ กอริยามะกอริมิค่ะ งั้นเรียกกอริซังได้ไหมครับ เอ๊ะ จู่ๆจะเรียกชื่อกันเลยเหรอ ผมเอากอริมาจากนามสกุลนะครับ เออใช่ <laughs> ชื่อกอริยามะกอริมิ กอริทั้งคู่เลยนี่นะ ผมว่าเอามาจากทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วเรียกว่ากอริกอริซังดีไหมครับ อิซุมิ อย่าตีซี้คนที่เจอกันครั้งแรกขนาดนั้นสิ เอ๊ะ ไม่เป็นไร เรียกตามใจชอบได้เลยค่ะ ท่านเขาเลโอน เรียกเขาเลยเหรอ ท่านเขาเลยเหรอ อะ พูดผิดไป ประธานเลโอน ขอบคุณนะกอริซัง ความจริงผมมีเรื่องอยากจะถามกอริซังน่ะ ว่าไงคะ ทั้งที่พวกเราเพิ่งจะพบกันไม่นาน แต่มาถามเรื่องแบบนี้ก็คงจะฟังดูแปลกๆ แต่ กอริซังก็โดนคำสาปเหมือนผมหรือเปล่าครับ <laughs> เสียงดนตรีแบบ คำสาปเหรอ นั่นหมายถึง ตอนที่ต้องกู่ร้องไปพร้อมเต้นริมโบแดนซ์ตรง ริมแม่น้ำอเมซอนน่ะเหรอคะ เอ๊ะ นั่นมันพิธีกรรมของชนเผ่าอะไรเหรอครับ ที่ผมพูด หมายถึง คำสาป เปลี่ยนรูปร่างนะครับ ผมเป็นราชนิกุล แต่เพราะว่าบรรพบุรุษโดนคำสาปตั้งแต่ครั้งกาลก่อน ถ้าหากไม่ได้ผูกพันกับคนที่รักก่อนที่จะถึงพิธีบรรลุนิติภาวะตอนอายุ 18 ปี ผมก็จะมีร่างเป็นเด็กไปตลอดกาล อ๋อ ถึงได้ดูเด็กนี่เอง เอ๊ะ งั้นประธานไดโอนก็คือราชาของเหล่ามนุษย์สินะคะ ส่วนฉันเป็น ราชาแห่งอเมซอนค่ะ โอ้ย คันปากอยากตบมุกจัง ราชาแห่งอเมซอนเนี่ยมันอะไรเหรอ โคตรอยากถามเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะทำลายบรรยากาศเปล่าๆเหนื่อยหน่อยนะอิซึมิ เออ งั้นเท่ากับว่าถ้าประธานเรโอน ไม่มีแฟนภายในอายุ18ก็จะเป็นเด็กตลอดไปเหรอคะ อืม รูปร่างของผมดูยังไงก็เป็นเด็กใช่ไหมล่ะ แต่รูปร่างแบบเนี้ยคงหาแฟนไม่ได้หรอก คนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ไม่ว่าใครก็ไม่สนใจผมที่ดูเป็นเด็กขนาดนี้ ผมคงเป็นเด็กตลอดไปละมั้ง อ้าวดึงดราม่าซะงั้น จริงเหรอคะ ฉันเป็นกอริลลาไม่ค่อยเข้าใจเรื่องรูปร่างของมนุษย์หรอกค่ะ ฉันคิดว่าการที่คนเราจะรักกันชอบกันด้วยรูปร่างภายนอก มันผิดมหันต์เลย ความรักแค่ผิวเผินแบบนั้นไม่ใช่ความรักหรอกค่ะ พูดดีนะเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือ heart ค่ะ <laughs> ใจเต้นตึกตักด้วย <laughs> ฉันกำหมัดทุบหน้าอกตัวเองดังปัก เรโอนทำหน้าตกใจ <laughs> ส่วนอิซึมิตาเหลือกไปแล้ว ท่านเรโอนอุตส่าห์เป็นห่วงฉัน ทั้งที่ฉันเป็นฝ่ายชน จะต้องมีคนที่รักในหัวใจอันอ่อนโยนของท่านเรโอนแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้นะ สิ่งสำคัญก็คือต้องใช้ heart พุ่งเข้าชนค่ะ พอกอริมิพูดจบก็หันหลังให้เรโอน ขอให้เทพแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนจงประสาทพรแด่ท่าน กอริมิยกนิ้วโป้ง แล้วก็อวยพรให้เรโอนมีชัยในสงคราม เดี๋ยวมันใช่เหรอ แปลกๆนะ เรโอนจ้องมองแผ่นหลังของเธอ กอริซัง ช่างเป็นคนที่สุดยอดจริงๆ กอริลลาครับ ประธาน ไม่ใช่คนครับ สรุปแล้วเลยไม่ได้ถามเลยเนาะ ว่าเธอโดนคำสาปด้วยหรือเปล่า แต่อย่างเธอถึงจะโดนคำสาปหรือไม่โดนคำสาป ก็คงไม่ต่างกันหรอกมั้ง ไม่ว่าเธอจะมีรูปร่างเป็นยังไง ก็ยังเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ดี กอริลลาครับประธาน ทำยังไงดีล่ะอิซึมิ ตั้งแต่ฉันเห็นเธอคนนั้น ฉันก็ละสายตาไม่ได้อีกเลย ผมก็เหมือนกันแหละครับ ก็เป็นกอริลลาที่พูดภาษามนุษย์นี่นา ไม่ใช่แค่แปลกเฉยๆแล้ว นั่นสินะ แปลกจริงๆด้วย เอาไงครับประธานไปเลยไหม ดูหวั่นไหวนะเนี่ย ดูหวั่นไหวนะเนี่ย กอริยามะ กอริมิซังเหรอ <laughs> เป็นคนที่น่าสนใจดีนะ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่คนแต่เป็นกอริลลาครับประธาน นายนี่เกิดมาเพื่อตบมุกจริงด้วย หูปราสาท ครึ่งปีต่อมา เฮ้ย เลออนเนาะ ประธานเลออน กลายเป็นตัวผู้ที่สง่างาม เฮ้ย ชอบอ่ะ กอริมิซัง ขอบคุณที่มาบ้านของเรานะ ผมปลูกต้นกล้วยไว้ที่เรือนกระจกด้วย เชิญไปดูได้เลย ขอบคุณนะ แต่ว่าคลายคำสาปได้แล้วทั้งที ทำไมวันหยุดถึงไม่เชิญมนุษย์ตัวเมียมาล่ะ เอ๊ะ ไม่จำเป็นหรอกครับ พอผมคลายคำสาปได้ พวกคนรอบข้างก็เปลี่ยนท่าทีกันไปหมด แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือฮาร์ท คนที่ผมรักมีเพียงคน ไม่ใช่สิ เพียงตัวเดียว กอริมิซัง น่ารักอะ อุ๊ยชอบเลออนอะ ending 2นะคะ ending ของประธานนักเรียนนะคะ ความรักที่ความรักที่สื่อถึงกันด้วยฮาร์ท อุ๊ย ชอบเลออนนะ ตอนโตแล้วแบบว่าอย่างเท่อะ หึง อยากรู้ว่าอีก2คนจะเป็นยังไงนะคะเนี่ย